Breakfast Breakfast ยังไม่ฟาดอีก ยังไม่ฟาดเลย เพิ่งกำลังเริ่มต้น Good morning, have a nice day. ตามรู้ตามเห็นอาการของกายกับใจในปัจจุบันที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปไม่แน่นอนไปทุกข์ควบคุมไม่ได้รู้ต่อไป สู้ๆนักสร้างบุญบริถามโรคป่วยข้าวหมอบาลานหลงทางแพ้แล้วก็ทุกโรคเลยที่เกิดแก่แต่แล้วครับ <laughs> นี่ ข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็ส้มส้มส้มนี่คือผักต้มผักต้มผักต้ม ผักต้มเห็นยังเห็นแล้วฮะผักต้ม ต้มอะไร ผักต้มกวางตุ้ง แล้วก็ไข่ต้มไข่ต้มไข่ต้ม แล้วไอ้อยู่ตรงกลางนี่คืออะไร ถ่ายดิ เย้พระเอกพระเอกอยู่ตรงกลางอะไร น้ำพริกแครอททำเอง น้ำพริกแครอททำเอง เย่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  น้ำพริกแครอททำเอง yes ตำเองกับมือเลยตำเองกับมือเลยข้าวสวยร้อนๆเอาที่ตั้งมาก่อน หม่ำให้ดูทานแบบผู้รู้ทานแบบผู้รู้ รู้ด้วยขณะที่ทาน ส้มส้มบัง ส้มส้มบังเหรอ ส้มส้มหลบ แย่งซีนอยู่เรื่อยเลยส้มเนี่ย ไอ้ส้มเนี่ยมันชอบแย่งซีน นี่ น้ำพริกแครอทน้ำพริกแครอท ตำเองตำเองยู อร่อย ทานอย่างผู้รู้ทานอย่างผู้รู้ผัก ต้มผักต้ม แล้วก็น้ำพริก น้ำพริก อร่อยแล้วก็ไข่ต้มไข่ต้ม ไข่แดงหน่อยไหมไข่แดง อืม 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 ชอบอะไรที่สุด ชอบน้ำพริกมากที่สุดเลย อร่อยมากเลย คำที่สอง รู้ป่ะ รู้สิ ทำไมจะไม่รู้ อ้าว ลืมผักอีก รู้ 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 รู้เลย รู้อาการของกายกับใจในปัจจุบันที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปไม่แน่นอนเป็นทุกข์ควบคุมไม่ได้ อ่ะ อ้าม อ้าม ป้อน ป้อน อ้าม อ้าม อืม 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 ถูกต้องนะ ทานอย่างผู้รู้ ตักใส่ปาก กลืน เคี้ยว เห็นอาการ เห็นกำลังกัด เห็นกำลังเคี้ยว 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 กลืน เห็นกำลังกลืน ความหิวเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่แน่นอน เป็นทุกข์ ควบคุมไม่ได้ ควบคุมไม่ได้ ไปบังคับว่าอย่าหิวนะ ไม่ได้ เวลาหิวเราก็ต้องทาน เราต้องใส่เอาอะไรเข้าปาก เข้าทางไหน ออกทางไหน รู้ เข้าออก รู้ ถ้ารู้ทางเข้า รู้ทางออก รู้ทางเข้า รู้ทางออก เข้าปากออก ออกก้น เข้าปากออกก้น รู้ด้วย เราเอาอะไรเข้าไป มันมีประโยชน์แค่ไหน ใส่ลงไป รู้ด้วย ใส่อะไรเข้าปาก รู้ด้วย น้ำพริกตำเอง รู้ยัง มีประโยชน์ ครบห้าหมู่ รู้ ไข่ ไข่ก็ต้มเอง ไข่ต้มเอง ไข่ต้มเองนะ ต้มเองด้วยนะ ต้มกับมือเลย รู้ด้วย ทำอะไร เคลื่อนไหวรู้ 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 Are you? Are you? Fighting, fighting. I love you.